สวัสดีค่ะพี่น้องคะ อันนี้มาจากวัดถ้ำภูเพกนะคะ จุดธูปมงคลนะคะ จุดธูปมงคลนะคะ เราจะมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะ เราอธิษฐานเนาะค่ะ อธิษฐานทุกผู้ทุกคนเด้อ อธิษฐานดีๆ นะคะ สาธุ มื้อนี้ลูกมาขอโชคขอลาภจากหลวงปู่ภูเพก เจ้าแม่ภูเพกนะคะ แล้วก็เจ้าพ่อศรีสุทโธ ที่จะช่วยให้ลูกได้โชคได้หมานได้โชคลาภนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ แล้วก็ในช่วงท้ายก็จะบอกเรื่องเกี่ยวกับเลขติดพร้อมด้วยจ้า เลขติดท้ายงวดนี้ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 จ้ะ เป็นแนวทางจ้า เฮ็ดเป็นแนวทางนะจ้า แนวทาง เพราะว่าหลายๆ งวดที่ผ่านมานั่นกะบ่พลาดนะ บางครั้งก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง บางครั้งงวดเมื่อกี้นี้ได้บนจ้ะ ติดท้ายบนเด้อจ้าเด้อ เอา จะมาเบิ่งกันจ้า เบิ่งเอาเด้อจ้า ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางจ้า เพื่อเป็นแนวทาง มาแล้วจ้า ตัวที่หนึ่งจ้า ปาดโธ่ มาคักแท้บาด 8 ขึ้นเพ้อเวอร์เลยเจ้าค่ะ เบิ่งเอาเด้อจ้า ปาดโธ่ คักคักคัก ตัวที่สองค่ะพี่น้องจ้า ตัวที่สองจ้า มาแล้วจ้า ตัวที่สองจ้า ตัวที่สามค่ะพี่น้องค่ะ มีเลขอะไร มีเลข 8 0 แล้วก็ 8 นะจ๊ะ จ้ะ เราจะเอาเลขติดท้ายต่อไปด้วยตรงนี้เลยนะจ๊ะ เบิ่งเอานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จ แล้วก็ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ